สวัสดีครับมาแล้วครับวันนี้แม่ รอก2ตัวที่ หามาเพิ่มนะ ก็มาถึงจนได้นะครับตัวแรกเป็นอะไร เป็น Boss X Team นะ Accurate Made in US นะครับ400 Narrow ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าจะเป็นอัตราทด4:1มันเวลามันเก็บสายมันจะช้านิดนึงแต่ว่ามันก็จะได้ความอัตราทดที่แบบค่อนข้างที่จะทดดีกว่านะเพราะฉะนั้นเวลาแบบลากปลาหรืออัดบึกปลาตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาหมุนมันก็จะ เบาแรงกว่านะครับนะตัวนี้จะเป็นสีอะไร สีเงินน้ำเงินนะผมชอบตรงไหนชอบตรงนี้น็อบกลมนะ ลื่นไหมดูนะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะโอ้โหดูดิ เป็นแขนตันก็เป็นรุ่นเก่านะตัวนี้น่าจะเป็นปี 2000 เท่าไหร่ น่าจะประมาณสักช่วงปี 2010 เลยประมาณนี้นะพอดีผมไปได้มือ2มานะครับนะแต่สภาพโดยรวมนี่ก็คือว่ายังใสๆยังนิ่งๆอยู่เลยนะครับนะ มีแกะล้างแกะซ่อมไปบ้างก็ตามอายุรอกเนาะแต่สภาพโดยรวมนี่คือแทบจะไม่มีรอย นะครับนะ แทบจะไม่มีรอยก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้นะหนึ่งตัวเป็นเบอร์400นะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าถ้าไม่ได้ไปบึงสำราญเนี่ยไปบ่อตกปลาทั่วไปนะ ที่ไม่ใช่เป็นพวกปลาบึกใหญ่ๆอะไรเงี้ยเป็นบ่อตกปลา fishing park ทั่วไป ไซส์ประมาณสักบ่อไม่ ได้ยาวมากอะไรอย่างเงี้ย400ผมว่าก็โอเคนะชุดเล็กคล่องตัวดีนะครับไปได้มาตัวนี้มาตัวหนึ่งนะครับ มีแบบปรับหน่วงนะเป็นรุ่นเก่าเพราะเดี๋ยวนี้ตัวที่เป็น Accurate รุ่นใหม่ไม่มีปรับหน่วงละนะ นี่หนึ่งตัวนะครับถัดมาอีกตัวหนึ่งนี่สีนี้ก็สวยนะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็น 4.1 เช่นเดิมนะครับนะอัตราทด แต่ตัวนี้จะเป็นสีแดงสีแดงออกสีแดงดำเนาะ นะ เดี๋ยวนะ เนี่ยลื่นไหมโอ้แม่งลื่นจัด หมุนติ้วเลยนะ ก็ จากที่ผมลองเช็คดูทั้ง2ตัวก็ปรับหน่วงใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับนะ อยู่ในเขาเรียกนะปกติที่ผมซื้อรุ่นนี้เพราะว่าผมชอบตรงที่มันมีปรับหน่วงนี่แหละเพราะว่าผมตีรอกเบสผมยังตีไม่เก่งยังตีไม่เป็น ก็เลยได้ปรับหน่วงตัวนี้มาช่วยนะครับนะซึ่งผมว่ามันก็เหมาะสำหรับสายแหละ สายตกปลาบ้านเราแหละที่ตามบ่อ fishing park ที่เอารอก jigging พวกนี้เอาไว้ไปตกปลาเพราะมันต้องมีการตีใช่ไหมตีทำระยะ เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับคนที่มือไม่โปรแบบผมเนี่ยถ้าตีรอกที่มันไม่มีแบบปรับหน่วงอ่ะมันก็ต้องไปฝึกอีกสักระยะหนึ่งนะ แต่ถามว่ามีหรือไม่มีมันก็ยังไงแล้วแต่คนชอบ มีแล้วไม่ใช้นะ แล้วก็ปรับคลายก็ได้มันก็ลื่นดีเหมือนกันแต่สำหรับคนที่บางคนแบบเอ้ยอยากจะตีแบบหวดแรงๆอะไรเงี้ยมีปรับหน่วงช่วยหน่อยนะ ประกอบกับแบบเอานิ้วจับเลีย spool อะไรเงี้ยนะมันก็อาจจะช่วยหรือเปล่าไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจแต่โดยรวมผมชอบแบบที่ว่าเป็นอะไร มีปรับหน่วงมันสามารถที่จะทำให้เราแบบว่า ใช้งานได้อเนกประสงค์แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับก็แล้วแต่คนชอบเนาะสรุปแล้วโดยรวมก็คือถูกใจมากนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันเป็น knob กลมนะ knob กลมนี่รุ่นใหม่ๆมันจะไม่ใช่ knob กลมละมันจะเป็น knob ไอ้นี่เว้ย รุ่นใหม่ๆมันจะเป็นแบบตัว T-bar เนาะผมว่า T-bar มันเกะกะนิดนึงนะเวลาใช้งานนะ แต่ได้ knob กลมมานี่ถือว่าถูกใจมากเลยครับทั้ง2ตัวนะราคามือ2ก็ถือว่าถึงแม้รอกจะเก่าแล้วแต่ราคามือ2ก็ยังถือว่าอะไรก็ยังถือว่ามีราคานะรอกระดับเกรดนี้ ผมซื้อมาใช้งานนะครับนะอนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ซื้อมาใช้ก่อนครับ อนาคตข้างหน้าอาจจะมีราคาก็ได้เพราะว่ารุ่นใหม่เขาไม่ทำปรับหน่วงแล้วใช่ไหมล่ะบางคนอาจจะตามล่าหาแบบรุ่นเก่าปรับหน่วง ก็จัดมาคู่ครับและอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่รอกมันแพงนะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นี่ราคามันทะลุ 20,000 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะตอนนี้เนื่องจากค่าเงินมันแพงมากนะครับนะค่าเงิน US นะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ารอกรุ่นเก่ามันก็ถ้าหาสภาพสวยๆได้มันก็ประหยัดเงินได้แบบเยอะมากเลยนะโอเคเดี๋ยวผมค่อยเอาไปหาเวลาไปกรอสาย ตัวนี้คงจะกรอสายได้ไม่เยอะมาก เนื่องจากว่ารอกมันเล็กแล้วก็ spool มันน้อย ส่วนตัวความคิดเห็นน่าจะกรอสาย PE เข้าไปประมาณสัก60เมตร70เมตรและที่เหลือก็ตบด้วยสาย N สาย N อีกประมาณสัก เต็มที่นะผมว่าถ้ากรอสาย N น่าจะได้ประมาณสัก60เมตรอย่างมากถ้า40ปอนด์นะ60เมตร70เมตรไม่น่าเกินนี้หรอก ถ้าลองสาย PE เข้าไปด้วยช่วยกับผสมกับสาย N อาจจะได้ประมาณสักใกล้ๆ100เมตรนะ นะครับ เพราะว่าตัวที่ผมใส่ตัวที่เป็น500หน้าแคบเหมือนกันเนี่ยใส่สาย50ปอนด์ผมยังได้ประมาณ110เมตรเลยตัวนี้เล็กกว่าพอสมควรนะครับก็น่าจะได้อยู่ราวๆต้องใช้ระบบผสม PE เนาะแล้วก็ลองด้วยสาย N ลองด้วยสาย N ประมาณสัก40ปอนด์50ปอนด์ก็อาจจะได้อยู่บวกลบประมาณ100เมตร ไม่รู้ถึงหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ